เลขอาจารย์ยางวดที่แล้ว นะครับ เข้าเต็มๆนะครับเลขอาจารย์ยานะครับ คุณผู้ชมเดี๋ยวตามเลขอาจารย์ยา ไม่แน่ใจว่าอาจารย์ยาได้เลขยังเนาะ สวัสดีจุงก้าอาจารย์ยาครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
โอ้โหฝันแม่นมากเลยนะงวดที่ไปแล้ว งวดนี้เป็นไงงวดที่แล้วฝันยังไงนะ
แล้วฝันว่าตาจันชวนไปช่วยงาน
ครับ ไปช่วยงาน
บ้านเลขที่เจ็ดสิบสอง
เจ็ดสิบสอง แล้วก็ตีเราเขียนให้เลขอะไรบ้างกัน
มันมี เจ็ดห้า เจ็ดสองเจ็ดหนึ่ง
อ่ะมีเจ็ดหนึ่งเต็มเต็มเอาเลขมาโชว์เลยดีกว่าเลขเนาะ
เดี๋ยวผมจะให้ดูครับ
เขียน เขียนไว้แล้วบอก
เขียนไว้แล้วครับผมจะให้ดูเลยครับ เลขวิ่ง
โอ้เขียนไว้จนยับยูยี่หมดเลย
ครับนี่
โอ้นี่นะ อ่ะโอเค นี่เลขจานยานะ โอ้ย ห้าหนึ่ง กับศูนย์ห้า
ศูนย์ห้า
หกห้า
หกห้า
อืม เนี่ย ถ้าวิ่งก็วิ่ง
วิ่งห้ากับศูนย์ครับ
วิ่งห้ากับศูนย์
ครับ
วิ่งห้ากับศูนย์เด้อ เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านเลขจานยา มั่นใจว่าศูนย์จะมาอีกบ่
ผมมั่นใจครับว่าศูนย์
มั่นใจ
มั่นใจห้ามากกว่า
มั่นใจห้ามากกว่า
ครับ
การดึงถอยหลังนี่เลยเออโอเคอันนั้นละอ่า นะครับนี่เลข
มั่นใจห้า วิ่งห้ามากกว่า
อาจารย์ยานะครับ งวดที่แล้ว มี เจ็ดหนึ่งหนึ่งเจ็ดด้วยเนาะ
ครับ
สองเจ็ดเจ็ดสอง กับห้าเจ็ด
อันนี้เอาไปเสี่ยงดูนะครับนี่
เอาไปเสี่ยงดูก่อนเนาะงวดนี้
ถ้าเข้า บุกเลยครับ
อืม ถ้าเข้าบุกเลย
ครับถ้าเข้าบุกเลย
ก็คือรอโค้งสุดท้ายไหมเนี่ย
รอครับเดี๋ยวโค้งสุดท้าย
รอฝันก่อน
ครับเอาฝันความฝันมาเข้าด้วย
อันนี้คือ อันนี้เบื้องต้นก็คือให้เลขให้วิ่งแบบนี้ก่อนถ้าใคร
ครับ
จับได้ก็ชอบก็จัดเลย
ครับ
อืม แล้วมารอความฝันอีกทีหนึ่งว่าจะ ฝันยังไง
ครับ รอโค้งสุดท้าย
ที่จริงแล้วอาจารย์ยาก็แม่น เกือบทุกงวดนะครับถ้าถ้าที่เคยดูมาถ้าผิดก็ผิด ไม่เยอะ
ผิดแต้มเดียวถ้าถ้าผิดผิดแต้มเดียว
ผิด
ผิดแต้มเดียวลงแต้มเดียว
ผิดแต้มเดียวลงแต้มเดียว
ครับ
เหมือนฝันว่าแต่เอ
แต่งวด
แต่จัน
ถ้างวดนี้ถ้ามีเจ้ามาขายผมผมจะได้ทางล่างทางบน
อ๋อ
เจ้าไม่เข้ามา
โอ้โห
ครับเสียดาย
เสียดาย
ครับ
เขียนไว้แล้ว
เขียนไว้แล้ว
เขียนอะไรนะ
เขียน ผมเขียนอันนั้น หนึ่งเจ็ดเจ็ดหนึ่ง อะไรอีก
แปดศูนย์ศูนย์แปดด้วย
แปดศูนย์ศูนย์แปดแล้วก็ อ่าอันนั้นลืมเลย
อืม
เป็นว่าอยู่
ครับ คือเลข
มี มีสี่คู่เอง
อืมเลขอาจารย์ก็คือว่า
ก็กลับ กลับมา
ฝันจะเหมือนเจ็ดสองเนาะมันออกเจ็ดหนึ่ง
ครับ
ฝันว่าตาจันพาไปไหนนะงวดที่แล้ว
พาไปช่วยงาน
พาไปช่วยงาน
ครับ
ไปช่วยงานกับบ้านเลขที่
เจ็ดสิบสอง
เจ็ดสิบสอง มันตรงกับเลขหลักกิโลแต่อาจารย์ก็จับเป็นเจ็ดหนึ่งด้วย
ครับ เพราะว่าผู้ชายให้ซื้อลงแต้มหนึ่งผมก็ลดให้เจ็ดหนึ่ง
เจ็ด อ๋อ ผู้ชายซื้อลง
ครับผู้หญิงซื้อขึ้น
ผู้ชายซื้อลง
ครับ
อ๋อก็เลยเป็นเจ็ดหนึ่ง
ครับ
เต็มเต็มเลย
เต็มเลย ว่าจะได้ก็เขาไม่ได้
อาจารย์ยานอนนอนที่บ้านหรือนอนที่นี่ทุกวันเนี่ย
นะ
นอนที่นี่หรือนอนที่บ้าน
นอนที่บ้าน
นอนที่บ้าน
ครับ
มีใครอยู่ไหมที่หลักกิโลกลางคืน
กลางคืนนู่นให้ลุงแตงโม
อ๋อท่านอยู่ประจำ
ครับอยู่ประจำ
อืม นึกว่า อาจารย์ก็ได้มาแวะมาไหมกลางคืน
บางที่ก็มา
อ๋อ เห็นว่าเขามาแก้บนเยอะไหมเมื่อเช้าเนี่ยเมื่อวานด้วย
เมื่อวานก็มาอยู่สองสามคนนะเมื่อวาน วันนี้เห็นมา
เมื่อเช้า
เมื่อเช้าอีกคนหนึ่งนะ
ก็เขาจุดธูปเห็นแปดศูนย์อะไรนะหนึ่งแปดศูนย์ หนึ่งศูนย์แปด กับเจ็ดหนึ่งก็มีเข้าเยอะนะก็จุดธูปเอา
ครับ ถูกเขา
อืม
บันอะไรบันดูที่นี่ ดูสำลงภาพอะไร
มันอยู่สำโรงทาบเนาะ
ได้จุดได้ สี่ศูนย์แปด
สี่ศูนย์แปดนะครับ
ก็กลับเอาก็ถูกหมด
คือ
เลขเดียวๆ
เคยมีเสียงอะไรไหมอยู่ตรงนี้มีเสียง แบบไม่ได้ฝันอะไร
ไม่ไม่ไม่มีครับไม่มี
ไม่มีเลยบอก
ครับ ช่วงนี้ไม่มี
แล้วก็มีเสียงมา
เขารู้แล้วเขาไม่ทำอะไรหรอก
เขาไม่ได้ช่วย
ไม่ได้ช่วย
อ่า
ไม่ได้ช่วยลูกหลานแล้วทุกวัน ไม่เป็นไรก็ช่วย ไม่อยากได้เป็นไร
แล้ว แล้วตรงนี้ตรงนี้มันเป็นอะไรนะเป็นที่ภูมิเก่าด้วยไหม
นะ
เป็นมีศาลเจ้าตรงโน้นอ่ะ
โอ้นั่นศาลศาลเจ้าห้วย
เป็นอะไร เจ้าห้วยอ๋อ
เจ้าห้วยกันนา
เจ้าห้วยตรงนี้ใช่ไหม
ครับ เขาก็ให้ บ่อยเหมือนกันลุงนะ
อืมแสดงมาอยู่ด้วยกันตรงนี้
ด้วยกัน
เป็นที่ของอาจารย์ใหญ่เองไหมตรงนี้
ครับ
อ๋อครับ
ที่ ตรงนี้
แสดงว่า สัตว์
ของตาตาจันแท้ๆเลยตรงนี้
ของตาจันแท้ๆที่ของแกเลย
ครับที่ของแกเลย
แสดงว่าย้ายมานี่ก็ดีนะเพราะว่าเป็นหลักกิโลของท่านนะ
ครับ ครับ
ตอนนั้นรถวิ่งเยอะมากอันตรายเนาะ
ครับ
เสี่ยง
เดี๋ยว
ยังไงเลขหลักกิโลก็มาเหมือนเดิมไม่พลาดเนาะ
ไม่พลาด
แปดก็มี
แปดก็มี
หนึ่งก็มี
หนึ่งก็มี
เจ็ดก็มี
เจ็ดก็มี
ศูนย์ก็มี
ศูนย์ก็มีห้าก็มีหกก็มีแหละครับ หนีไปไม่รอดหรอก
<laughs> มีเกือบหมดใช่ไหม
<laughs> นี่ก็หมด
โอ้โหรอ อ่ะ ก็ถือว่าเอา จับคู่ให้แม่นๆนะอาจารย์
ครับ
อ่ะดูอีกครั้งหนึ่งอาจารย์จัดให้แล้วอ่ะเลขนี้มีแค่ อืม เอาวิ่ง
วิ่ง
วิ่งหนึ่งห้ากับศูนย์
ครับ
นะครับก็มีห้าหนึ่ง ลมแรงมองไม่เห็น อาจารย์จับขาตัวอาจารย์เลยอ่ะแปะกันตัวเลยขยับถอยหลังนิดนึงเออนั่นแหละเออนี่แหละเออจะได้ไม่ปลิว
เออ อ๋อหน้าอก
หน้าอกเลยอ่ะนี่จะบัดจริง นะห้าศูนย์อ่ะเก็บหน้าจอไว้ดูเด้อนะครับ ถ้าจะพี่ถ้าจะลงสามตัวก็ได้ห้าศูนย์หก แล้วก็
ครับ
หนึ่งห้า ห้าโอ้ยสลอมเตอดีอยู่เนาะ คือเนาะอาจารย์เนาะ
ครับคือ
อ่ะชี้หน่อยอาจารย์ชอบที่สุดอ่ะ
ชอบที่สุดครับชอบตัวนี้
อ่ะ ชอบศูนย์ห้าเนาะ
ครับชอบศูนย์ห้า
อืมชอบศูนย์ห้าถ้าสามตัววิ่งได้ไหมเนี่ย
ครับ สามตัว
วิ่งวิ่งลงได้ไหมเนี่ย
ผมให้สองตัวก่อนครับ
ห้า ให้แค่สองตัว
ครับ
เอาแค่ ศูนย์ห้า
ครับ
อืมหลักกิโลก็มีตัวศูนย์ห้าเนี่ย
หลักกิโลมีห้าศูนย์
ห้าศูนย์
ครับ
อ๋อ